มา เจอกับเบลเยียมนะครับ มา รอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ มา มาครับ เบลเยียมได้เป็นฝั่งเคลียร์ก่อนนะครับ อ้าว มาถึงก็พลาดเลย มาที่เจซุสครับ มาทางซ้ายที่ลาฮิมสเตอร์ลิงซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้ครับดูลูกนี้ครับ โอ้โหลาฮิมสเตอร์ลิงครับซัดเลย มาครับ โอ้โหโดนสกัดได้จากลูกากู เอ้า ลูกากูได้บอลยังไม่ผ่านลาป๊อกครับ จี้เจซุสโอ้โห จี้กาเบรียลเคซุสครับ จี้แบร์นาโดซิวา จอคาเซโล มาจี้ ซิวาครับ เปิดถึงสเตอร์ลิงหรือเปล่า อ้าว ถึงสเตอร์ลิงครับ โอ้โห มาครับ เป็นลูกเตะมุมนะ ชีแบร์นาโด เปิดเข้ามา ลาฮิมสเตอร์ลิง โอ้โห กาเบรียลเคซุส โอ้โห จะได้ยิงอยู่แล้วครับ แต่ติดนะ ลาฮิมสเตอร์ลิงลองซัดลูกนี้ โอ้โห เข้ามือครับ ชีโบกูตัว โอ้ มันอยู่ที่ลูกากูครับ ไม่ผ่านลาป๊อกนะ อ่า แล้วกองหลังเล่นพลาดอย่างนี้ครับ มาที่เจซุส มาที่ลาฮิมสเตอร์ลิงไม่ถึงครับ เคมิเดบอย บุกมาของเบลเยียมครับ มาที่ฮาซา ติดโลดี้ครับ ซิวา โอ้โห จะเปิด อ้าว มาอย่างนี้ครับ ลาฮิมสเตอร์ลิง ลาฮิมสเตอร์ลิง รอเพื่อนก่อนครับ มาที่เจซุส โอ้โห จะมงนะครับ แต่บอลมาติดตัวเกินไปครับ มาครับ ที่ ลาป๊อกครับ เบดีเอส จอคาเซโลครับ
Quality defending there.
มาที่ ลูกากูครับ ดวลกับลาป๊อกครับไม่ผ่านนะ ฮาซาครับ ซัดลูกนี้เลยโอ้โหแต่เซฟไว้ได้ครับโรดี้ครับฟิลโฟเดน ที่อัลเกโร มาทางขวาที่ซิลวาครับอ้าแต่โดนสกัดครับ อ้าแล้วเล่นอย่างนี้ครับ ที่เวดาโด โอ้โหจะล็อกครับ แต่โดนสกัดนะอ้าเล่นพลาดอย่างอีกแล้วครับสเตอร์ลิง โหครับดูลูกนี้ครับกองหลังเบลเยียมเล่นพลาดนะครับ ราฮิมสเตอร์ลิงครับซัดเลยครับไม่จับบอลด้วย เป็นลูกได้เปรียบครับมาที่ฮาซา ฮาซาว่ายังไงเปิดเข้ามาข้างในอูเรียบร้อยเลยครับ ยิงโดยลูกากูครับ ครับดูลูกนี้ครับ ฮาซาครับเปิดคอร์สเข้ามาข้างในโอ้โหลูกากูครับมงเลยครับ มาทางขวาที่ดิสเมอร์เทน อ้าวฮาซาหลุดมาอย่างนี้ครับ ยิงเลยครับ แต่ยังเซฟไว้ได้ครับที่เดอังเกโร มาที่โอ้โหหมดเวลาครับ ก็ชนะเบลเยียมไป สองหนึ่ง นะครับผม Match of the Match นะครับผมก็เป็นลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับผม มาครับรอบ final นะครับชิงชนะเลิศนะครับเจอกับอาร์เจนตินา นะครับผม
Which of these teams will walk away with the trophy? This then how the home team is lining up.
อาร์เจนตินานะครับนำมาโดยเมสซี่นะครับ มา อาร์เจนตินาครับเคลียร์ก่อนนะ
Let's hope for some goals then today. Confident pass.
มาที่ดีมาเรีย คายวอลเกอร์สกัดไม่ได้ครับ มาที่ริยาสมาเลสครับด้านซ้ายเปิดโอ้โห อาร์เจนตินาครับมาทางขวาที่เลีโอเนลเมสซี่เปิดเข้ามาข้างใน ยัง ติดกองหลังครับมาที่ริยาสมาเลส เปิดมาที่เฟอร์นันตอเรส เฟอร์นันตอเรสลองซัดลูกนี้โอ้โหมาตินเนสครับเซฟไว้ได้มาครับเควินเดอะบอยครับ เล่นสั้นครับมาที่ ริยาสมาเลสเปิดมาเฟอร์นันตอเรสโอ้โหมาตินเนสครับยังเซฟไว้ได้ เหนียวจริงครับมาตินเนส คิวบิเดอร์บอยครับส่งมาที่เฟอร์นันตอเรสโอ้โห
Clean challenge.
อ่ายังได้อยู่ครับ
Gets it to safety.
เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับ เฟอร์นันตอเรสโอ้โหโดนสกัดไว้ก่อนครับ ยังได้ทุ่มครับ มาที่เควินเดอะบอยครับ โรดี้ ราป็อกครับ เฟอร์นันตอเรส เปิดข้ามมาฝั่งนี้ โหมาเลส มาต่อกันในครึ่งหลังครับ
Can this second half result in one team
ชีฟิลโฟเดนครับ ซิงโก้ รูเบนดิอาส อ้าวเปิดเข้ามาแล้วถึงด้วยครับ โหครับดูลูกนี้ครับรูเบนดิอาสครับโอ้โหเปิดมาครับอย่างแม่นเลยครับอย่างก็มี จี พี เอส นะ โอ้โห อย่างสวยครับลูกนี้ อ้าว กองหลังเล่นพลาดจริงครับเจซุส เจซุสว่าไง มาที่ฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนมาที่เควินเดอะบอยเควินเดอะบอยเปิดซิวามงลูกนี้โอ้โหมาตินเนสครับ มาตินเนสยังเซฟไว้ได้ครับ มาเลสโอ้โห ลาป็อก ฟิลโฟเดนโอ้โหจะซัดครับแต่ติดบล็อก อ่าฟิลโฟเดนครับไปตามมาแย่งได้ที่อังเกโร โอ้โห มาเลสครับเข้ามาไม่ถึงนะ เควินเดอะบอยครับซิวา มาเลสโอ้โหมาเลสจะเปิดครับแต่โดนเข้าเร็วนะ เอ้ยโดนไหมเนี่ยเรียบร้อยครับอาร์เจนตินาครับ มาตีเสมอได้ครับตอนทดเวลาห้านาทีครับเหลือเชื่อครับ โอ้โห มาครับ ต่อเวลากัน มาที่อังเกโรครับ มาทางขวาที่เอดินเชโกเชโกว่าไง เชโกข้างในมี โอ้โหเลยคุณอังเกโรไปนิดเดียวเองครับ อ้าวเอดินเชโกโอ้โหหมดเวลาก่อนครับมาครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่านะครับจะไปถึงจุดโทษหรือเปล่านะครับ เอามาจี้เชโก้ครับ เชโก้ครับข้างในมี อาเกโรลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหครับ พอดูครับเชโก้ครับ โอ้โหส่งเข้ามาข้างในครับและโอ้โหอังเกโลครับยิงเสาแรกเลยครับ มาจี้เวลาโดซิวา มาจี้อังเกโลครับลูกนี้และหลุดมาเลยครับว่ายังไง อังเกโลซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ สามหนึ่งครับอาร์เจนตินาหมดสิทธิ์แล้ว โหครับดูลูกนี้ครับอังเกโลครับหลุดมาเดี่ยวเลยครับแล้วดูลูกนี้ครับโหยิงนิ่มๆเลยครับลูกนี้ หมดเวลาครับ ได้แชมป์ครับผมได้แชมป์ครับ ชนะอาร์เจนตินาไป สามหนึ่ง ครับ โอ้โหครับดู